เบิ่งซิมเบิ่งก่อนค่ะ อืม สดเอาพร้อมค่ะพี่น้อง มักแปบ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ วันนี้สมภามากินข้าวค่ะพี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายค่ะ แมงวันกวนค่ะพี่น้อง ป่นปลาเนาะค่ะ ป่นปลาดุกค่ะ พอดี เอฟ ซี เพิ่นขอมาเนาะค่ะ ป่นปลาดุก สมกระจัดให้ค่ะ เพิ่งได้ปลาดุกมาค่ะพี่น้อง แล้วก็มีผัก ผักชีลาวค่ะ ผักขาลวก แล้วก็ผักกาดดอกลวกค่ะ มีสะเดา มีถั่วฝักยาว มีหมักแปบ มะเขือสดค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักกาดดอกแบบบ่ได้ลวกค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ บ่เต็มติ๊บแต่ว่าติ๊บใหญ่กว่าเก่าค่ะพี่น้อง มามาค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ ขอโทษขออภัยแมงวันหลายเนาะค่ะ กินข้าวค่ะพี่น้อง ป่นปลาดุกค่ะ ผมใส่น้ำหลายจักหน่อยค่ะพี่น้อง เอามาสดพร้อม โอ้ มีกางพร้อมค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนำกัน แซ่บคักเด้ค่ะ ป่นปลานี่บ่ได้กินดนละค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียววางข้างล่างเนาะค่ะ มามามาค่ะ แซ่บๆนำกัน บรรยากาศอยู่นำสวนคือเก่าค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายแมงวันกวนค่ะ ได้กินปลาเนาะค่ะ มันก็มากวน เบิ่งซิมเบิ่งก่อนค่ะ อืม อืม สิเลยค่ะ แซ่บ ลืมบอกมีหมักแข้งขมนำค่ะ สดเอาพร้อมค่ะพี่น้อง หมักแปบ อืม อืม สะเดาค่ะ อืม <laughs> แมงวันเนี่ย มะเขือ อืม อืม อ่อนดีค่ะค่ะ ผักขาลวกค่ะพี่น้อง แมงวันบินสวนสนามกันอยู่ค่ะ สดเอาผอมจังคักค่ะพี่น้อง ยังก่อยบังห้อยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เป็นของมาสมยังมาเนี่ยจัดให้เลย เดี๋ยว ถ้าสมหาบังห้อยได้ก่อนค่ะพี่น้อง สมเป็นคนอีสานเนาะค่ะแต่ว่าสมบ่ได้อยู่ภาคอีสานค่ะพี่น้องสมอยู่ภาคเหนือ ของกินอีสานบ้านเฮามันก็สิหายากในจังหน่อยค่ะ มีพี่น้องหลายๆคนค่ะหลายๆท่านเพิ่นถามเข้ามาเนาะค่ะว่าสมอยู่จังหวัดใดเนาะค่ะ สมอยู่จังหวัดน่านค่ะพี่น้องแต่ว่าสมเป็นคนอำนาจเจริญสมมาอยู่จังหวัดน่านค่ะ กับขาลวกกับเขากันค่ะ ผักกระต้มเปื่อยค่ะค่ะบ่แม่นลวกซ้ำต้มเอา โอ้เผ็ดค่ะส้มโรยบักพริกป่นมาพร้อม ข้าวเหนียวติดมือดีค่ะค่ะ กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง สดเอาเลยค่ะ แซ่บคักค่ะ ไล่แมงวันซอยกันเนาะค่ะ งานแนวแซ่บบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ป่นปลาเนาะค่ะอย่างอื่นก็บ่ปานใด อืม ดอกเหลืองอุ้ยหุ้ยงามค่ะค่ะ อืม สดเอาค่ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ เอาอีกจะข้ามกันค่ะพี่น้อง อืม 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 อืมแซ่บค่ะค่ะ ไปละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ถ้ามักกะกดไลค์ถ้าถึกใจก็กดแชร์ให้ส้มเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาเซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ